ค่ะท่านผู้ชมนี่คือบริเวณ
การจัดงานตามลำดับ
ริม
และเป็นการแนะนำแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วม
หน้าสนาม แข่งขันเรือประเพณี
พิธีในวันนี้
อำเภอสตึกท่านผู้ชมสวยงามมากเลยดูบรรยากาศ
และหลังจากนั้นประธานในพิธีพร้อมคณะ
แล้วก็ดู ลู่น้ำปีนี้จัดได้สวยงามทีเดียว
เดินทางเข้าสู่ที่นั่งรับรองบนศาลากองอำนวยการ
น้ำก็ไม่ได้เยอะ น้อยลงไปเท่าไหร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่
ชมการแข่งขันเรือยาว ตามสูจิบัตรการแข่งขัน
สวยงาม ระดับสายตานั่งชมก็ชมกันอย่าง
เรือยาวทุกประเภทตามลำดับครับ
สบายตาทีเดียวใกล้ชิดกับขอบสนามทีเดียวท่านผู้ชมครับ นะครับมีเด็กเล็กผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่พาลูกพาหลานมา เที่ยวชมกันอย่างคึกคักทีเดียวครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็สวยงามทีเดียว
ค่ะลำดับต่อจากนี้นะคะจะเป็น ณลำน้ำมูลบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาอำเภอ
เนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้พิธีกรด้านบนพิธีก็กำลังกล่าวเล่าระเบียบการอธิบายชี้แจงระเบียบการ
จังหวัดบุรีรัมย์ ในวันนี้ค่ะวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ริมตลิ่งต่างๆก็จะประกอบไปด้วยเรือ
ที่การแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดบุรีรัมย์นั้น
แต่ละทีมแต่ละลำก็กำลังจัดแจงบรรจุฝีพายลงไปให้พร้อม
จะ ดำเนินการแข่งขันอยู่สอง
เพื่อที่จะนำมา
วันนะคะ คือวันเสาร์ที่ สี่
รวมที่
และวันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายน
หน้ากองอำนวยการเพื่อประกอบพิธีเปิดในลำดับต่อไปนะครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทาน ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง จากท่านนายฤชาโกษาศรีวิไล
จะพาดูบรรยากาศนะท่านผู้ชม
บุรีรัมย์
เราะริมตลิ่งนะครับสวยงาม ผู้ชมก็จะ มาจับจองพื้นที่นั่งนะครับบริเวณริมตลิ่งอย่างคึกคักทีเดียว เดี๋ยวก็สายๆก็จะมานั่งเต็ม บริเวณนี้ท่านผู้ชมผู้ชมก็จะนั่งพาลูกพาหลาน นำสาดนำเสื่อนำร่มมาเพื่อที่จะ มาจับจอง พื้นที่นะครับเนี่ยดูบริเวณ เนี่ยดูสิคุณผู้ชม คึกคักทีเดียว
สหพัฒนาแกรน
อันนี้เจ้าแม่ประดู่ทอง
และโรงสี
เจ้าแม่ประดู่เงินท่านผู้ชม
สหพัฒนาสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาท ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีรัมย์ออฟโรดและก่อการยาง
มาดูทีมเรือ
โชคศักดิ์ชัยจำกัดสนับสนุน หนึ่งหมื่นบาท
เอ่อลำนี้ท่านผู้ชม
บริษัทเคลียร์เอนจิเนียริ่งประเทศไทยจำกัด
หนุ่มอาชีวะ ศรีธนนชัย
สนับสนุน หนึ่งหมื่น บาท บริษัท เค ดี โฮมจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดจักรพันธ์ บริษัท จี เอ็ม ออโตเมชั่นจำกัด วิจิตรโปรโมชั่น บริษัท วี ที สปอร์ตดีไซน์จำกัด ท่าข้าวเมืองโพ และ เอ ไอ เอส ครับ
ตอนนี้กำลังบรรจุ
นิ่งนิ่งนิ่ง จังไงนี่ ไปเลย มาจับนี่ขึ้นนั่งได้บ่ ขึ้นได้เพียวเนาะ จับได้ไทยขึ้นกับบ่มีคนจับคือเขา บ่บ่บ่ได้เอามันเรือมันสิเข้าติดโค้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอคนที่พร้อมเปียกลงมาเลย สองคน อ้วนอ้วนลงมาอ้วน อ้วนมาจับอ้วนอ้วนอ้วน สองคนพร้อมเปียกสองคนผมมีผมสิเดินเลี้ยวออกไปเลย อ้วนไม่จับ อ้วนไม่ใช่เหรอ มีคนเดียวพ่อเลยนี่
หนึ่งสองอีกภาพหนึ่งหนึ่งสอง
ขออนุญาตนำเรียนพิธีขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะเวลาประมาณเก้าหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการกลุ่มแม่บ้านกลุ่มพัฒนาสตรี
ภาพหนึ่ง ขอบคุณมากนะครับ
พ่อค้าคหบดีและพี่น้องชาวอำเภอสตึกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนี้เกียรติจากท่านจำเริญแหวนเพชร
จะพาอากาศ นะครับเลาะริมตลิ่งเลาะริมสนาม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
คึกคักมากเลย
ได้รับมอบหมายจากท่านนฤชาโอภาสิทธินันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
นะครับ นี่เรืออะไรเนาะ สวยงามมากเลย สวยจริงๆ
ในลำดับนั้นประธานในพิธีจะเข้าสู่เวทีพิธีการแห่งนี้
ชื่อเรือไม่เห็นมีชื่อเรือบอก อันนี้เรืออะไรครับผม
พายวาด
อะไรนะครับ
สอนพลายวาด
สอนพลายวาดมาจากไหนครับ
จากบึงกาฬ
บึงกาฬโอ้โอเคขอบคุณนะครับผมให้โชคดีเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
พิธีกรเชิญท่านประธานขึ้นสู่เวที ประกอบพิธีเปิดกรวยถวายวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสตึกบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
ขอบคุณครับ นั่นอะไรอ่ะ โอ้ไปแล้ว
ประธานในพิธีประจำต้องรับกล่าวรายงาน
สวยงามมากท่านผู้ชม
ในลำดับนายกันตลินเมืองแก้วนายอำเภอสตึกกล่าวท่านประธานพิธีกล่าวเปิดงาน
สวยจริงๆ นี่คือบรรยากาศท่านผู้ชม
ลั่นฆ้องชัย วงโยธวาทิตจากโรงเรียนสตึกบรรเลงเพลงมหาฤกษ์ได้กรุณาให้เกียรติร่วมพิธีเปิดค่ะ
นี่เครื่องเซ่นไหว้นะครับท่านผู้ชม
ลำดับต่อจากนั้นจะเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรนักกีฬา
เรือ เจ้าปู่อะไรนะเนี่ย
ระดับชาติและระดับต่างๆ
เจ้าปู่
ในลำดับต่อจากนั้นประธานในพิธีจะรับมอบเงินสนับสนุนการจัดงานตามลำดับค่ะ
หลวงอุดม วีทีสปอร์ตท่านผู้ชม กำลังจะนำเรือลงสู่สนาม
และลำดับต่อจากนั้นรับรองบนศาลาอำนวยการ
เทพสิริมงคล
ชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทาน
เรือเทพสิริมงคล
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
สวยงามมากบรรยากาศตอนขณะนี้ท่านผู้ชมตอนนี้ทีมทีมเรือกำลัง จะนำเรือลงสู่สนามเสื้อสีเขียวสวยทีเดียวเสื้อสีสันสดใสนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งไม่สามารถ จับได้มันอยู่ไกลเลยว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่บริเวณสนามปีนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีสวยงามมากทีเดียวนะครับ ทุกลำกำลังบรรจุฝีพายเข้า ลงสู่ลำเรือให้เต็มพร้อมที่จะ นำไป ที่กองอำนวยการส่วนหนึ่งเพื่อที่จะประกอบพิธี เปิดนะครับร่วมกับกองอำนวยการ สวยงามมาก เจ้าปู่เหล็กไหลท่านผู้ชม เป็นเรือเจ้าปู่เหล็กไหลสีม่วงเสื้อสีม่วงนะครับ สวยงามทุกลำเลย นั้นเจ้าปู่เหล็กไหลนะเดี๋ยวถ่ายภาพหน่อย กำลัง บรรจุบรรจุฝีพายเต็มหมดแล้วล่ะ เป็นทีมเรือเจ้าปู่เหล็กไหลนะครับ ที่เห็นอยู่ขณะนี้ เสื้อสีสวยจริงๆเสื้อสีม่วงนะครับตัดกับตัดกับสีเรือโทนออกจากสีกลักหรือโทน โทนไงโทน ออกจาก สีกลักๆอะเนาะสวยงามทีเดียว อ่าตอนตอนนี้ เจ้าปู่หลวงอุดมดีทีสปอร์ตกำลัง นำลง เรียบร้อยลงเสร็จสับเรียบร้อยท่านผู้ชม ลง นำเรือลงสู่ สนามเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะบรรจุฝีพายให้เต็ม ดูด้านนู้นก็คึกคักเกิน
ขอต้อนรับท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีได้รับมอบหมายจากท่านนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าการจังหวัดบุรีรัมย์ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านจำเริญแหวนเพชรค่ะ
ดูสิ โอ้คึกคักมากเลย สีแดงตรงข้ามอ่ะ คล้ายๆเหมือนเทพศักดิ์สิทธิ์นะแต่ก็ไม่แน่ใจไม่กล้าสรุปนะครับแต่สีเสื้อโดดเด่นทีเดียวสีสวยมาก บรรยากาศตอนนี้ท่านผู้ชมคึกคักไปด้วยลำเรือ หลากหลายทีมอยู่ที่ลำสนามสตึกนะครับดูแล้วอลังการคึกคักอย่างยิ่งทีเดียวสวยงามมาก นะครับ แต่ละทีมก็ต้องเตรียมความพร้อม นะพร้อมเต็มร้อยเลยแหละแต่ละทีมละทีมนะนะครับ ตรงนี้จะเป็นทีมเจ้าปู่เหล็กไหลนะครับตำแหน่งในจุดนี้ของสตึก ผู้คนคึกคักมากเลยท่านผู้ชมดูสิเต็มสนามเลย ส่วนทางด้านนู้นก็ โอ้ผู้คนหนาแน่นทีเดียวเยอะมานั่ง เต็มขอบสนามนะผู้ชมเดี๋ยว จะพา ผู้ชมดู เอฟ ซี สามท่านนี่นั่งมาชมมาเชียร์กันอย่างคึกคักทีเดียว ไม่ใช่ขอโทษที เหนือวารี เหนือวารีมาจากไหนเนาะนี่ อันนี้ทีมเรือเหนือวารีครับ อืม ทีมเรือเหนือวารี เหนือวารีเหนือวารีนี่สวัสดีครับมาจากไหนครับเรือทีมเนี่ย สตึกเลยเหรอโอ้หลายเหมือนกันสตึกเนาะอันนี้สี่สิบฝีพายหรือห้าสิบครับ โอ้สามสิบหกฝีพาย โอเคโอ้สุดยอดเลย อยู่ที่สตึกเลยท่านผู้ชมสวยงามที สามสิบหกฝีพาย อ๋อ ตอนนี้ฝีพายนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะ ลงไปสู่กองอำนวยการนะครับสามสิบหกฝีพาย
ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้บัญชาการทีมเรือ เอกสารหลักฐานต้องส่งด่วนเลยนะครับ ให้ส่งที่ฝ่าย ทะเบียนด่วน
ตอนนี้กำลังบรรจุฝีพายเช็คฝีพายให้พร้อมแล้วก็จะนำโอ้
ไปที่ต้นทุกจุดปล่อยเลยครับ นะครับมาตรฐานครับโลหะนะครับที่หน้ากองบริการเดี๋ยวนี้เลยครับ
ตอนนี้ประชาสัมพันธ์ประกาศเรียกเรือแล้ว
ถ้าไม่มีภารกิจถอยหลังแล้วครับ เชิญครับ
เอ้าสวัสดีครับเรือจอดนี่เหรอ โอเคเดี๋ยวเล้งขอไปถ่ายเล่นเป็นหนึ่งนะครับเนาะ แล้วนี่จะบรรจุฝีพายแล้วใช่ไหม มานอนนี่แล้วว่าเมื่อคืน เมื่อคืนนอนนี่แล้วว่าไง
นอนนี่ครับ
โอ้ดีแท้ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ พ่อกำลังทำพิธี ประกอบพิธี
เทพสิริมงคลครับ
ไหว้แม่ย่านาง
แวะนะครับแวะนะครับ จอดนะครับสิริมงคลครับ จอดครับจอดครับหน้ากองบริการขอบคุณครับ
อันนี้เรือ กี่ฝีพายครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงนักเรียนนักศึกษานะคะที่
สามหกฝีพายมาจากไหนครับ สามหกฝีพายอ๋อ
จะ ร่วมประกอบพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ได้เตรียมความพร้อมและประจำจุดในลำดับนี้ค่ะ
สามหกฝีพายครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงนักเรียนนักศึกษากลุ่มสตรีพัฒนากลุ่มต่างๆนะคะร่วมประกอบพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีในครั้งนี้ประจำจุดและประจำหน้าที่ เรียนเชิญในลำดับนี้เลยนะคะ
สามหกฝีพายนะครับ
เก็บเลยนะเก็บเลยเก็บเลยเด้อ
สวัสดีครับ มันย้อนแสงเลย <laughs> เดี๋ยวใหม่ <laughs> นะคะหนึ่งสอง เอาไหม
งานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทาน
หนึ่ง
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้นะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเจ้าสุดา สยามบรมราชกุมารราชทานถ้วยพระราชทานสมเด็จพระน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชกุมารี
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ปะ มา
และในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์
โอเค จะเชิญ เชิญก่อนเนาะครับครับ ตอนนี้บรรจุฝีพายกำลังจะเปิดงาน
ชิงถ้วยพระราชทานได้รับเกียรติจากท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับนฤชาโคสาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงท่านผู้สนับสนุนงบประมาณการแข่งขันเรือยาวจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานทุกท่านนะคะ ขอตัวแทนองค์กรหน่วยงานที่สนับสนุนงบประมาณเชิญด้านข้างของเวทีในโอกาสนี้เรียนเชิญค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเกียรติจากท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีค่ะ
เคารพท่านประธาน
ไล่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเพิ่นดันใต้ให้ บ่มาตัวเดี๋ยวขึ้นมาจอนมันอยู่กลาง
กลางกลางกลางขวาขวา มาขึ้นพี่เพราะไหนมาขึ้นพี่
ไล่ขึ้นมาจ้ะไล่ขึ้นมา แม่นแม่นเอา ขึ้นมาจ้ะเอาขึ้นมาอีกจ้ะ
แล่นมา ด้วยมันขึ้นลำหนึ่งหาสิบห้า
ลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีประกอบพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์กราบเรียนเชิญค่ะ
ลงนั่งเลยลงนั่งเลยเดี๋ยวกันจัดต่อไปเดี๋ยว
ระวังระวัง สวัสดีครับ มาเป็นไงเมื่อคืนนอนนอนนี่บอก
นอน โรงเรียนครับ
เหรอมาแต่เมื่อวานเนาะ
แม่น
อ๋อ
ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
โอเคเนาะเดี๋ยว
ถวายความเคารพ
เป็นทีมเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้านะครับ อันนี้ทีมอะไรอ่ะ ทีมของฟ้ามหาราชนี่ไหนไหนเรือล่ะครับ ในเรือไหนเรือมาไหมไม่ได้มาอ๋อมามามาช่วยโอเค เออนั่นไง อ่า นครเทวีนะท่านผู้ชม
เรียนเชิญท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธี ประจำแท่นรับการกล่าวค่ะ และลำดับนี้เรียนเชิญท่านกันวลินเมืองแก้วนายอำเภอสตึกกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ กับผมนายกันวลินทร์เมืองแก้ว นายอำเภอสตึก ในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ครับ ให้ขออนุญาตเรียนประวัติความเป็นมาของการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาว โดยสังเขปดังนี้ งานประเพณีนี้ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ในระยะเริ่มแรก ประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำมูล จะนำเรือซึ่งใช้ในชีวิตประจำวัน มาทำการแข่งขันในฤดูน้ำหลาก สื่อถึงความผูกพันกับสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชน และเป็นการบวงสรวงเจ้าพ่อวังกูดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอสตึกและอำเภอใกล้เคียงให้ความศรัทธา จากนั้นได้มีการสืบสานและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ การแข่งขันเรือยาวจำนวน สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง ประเภทเรือไม้ขนาดใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพาย มีจำนวน เจ็ด ลำ เรือที่ชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเงินรางวัล สอง ประเภทเรือไม้ขนาดกลาง ไม่เกิน สี่สิบ ฝีพาย มีจำนวน แปด ลำ เรือที่ชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัล สาม ประเภทเรือท้องถิ่น ไม่เกิน สามสิบหก ฝีพาย มีจำนวน สิบเอ็ด ลำ เรือที่ชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี และเงินรางวัล ในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดบุรีรัมย์ เทศบาล เมืองบุรีรัมย์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อำเภอสตึก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่พื้นพื้นที่อำเภอสตึก พ่อค้าประชาชน ซึ่งได้สละแรงกายแรงใจ พร้อมสนับสนุนเงินงบประมาณ และผลส่งผลให้การจัดงานในครั้งนี้ดำเนินมาด้วยดี ซึ่งวันนี้นะครับพิเศษสำหรับพี่น้องชาวอำเภอสตึกของเราเองที่มีน้องหมวดอุ้มนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อสายลูกหลานของอำเภอสตึกของเรา ซึ่งได้ไปทำการแข่งขัน ที่เอเชียนเกมได้ได้รางวัลกลับมานะครับ ซึ่ง วันนี้ก็ได้มา ในงานแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนที่รักในการเป็นนักกีฬาเรือพายนะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมนะครับไม่ทราบ อยู่ไหมครับได้สองเหรียญเลยเหรียญเงินและเหรียญทองแดงนะครับก็เป็นลูกหลานชาวสตึกของเรา เชิญขึ้นเวทีเลยนะครับ ก็เป็นลูกหลานของเรานะครับก็ขอให้ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งให้กับผู้ที่เข้าการแข่งขันในวันนี้นะครับวันหนึ่งถ้ามีฝีมือดีติดทีมชาติก็เป็นอย่างหมวดอุ้มอันนี้ได้เหรียญเงินเราอาจจะได้เหรียญทองก็ได้ในอนาคตนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปครับขอบคุณครับ
ท่านนายอำเภอสตึกประธานคณะกรรมการจัดงานท่านนายกเทศมนตรีตำบลสตึก คณะกรรมการจัดงานและ ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่าน พี่น้องชาวสตึกชาวบุรีรัมย์เมื่อไหร่ได้มอบหมายให้ผมมาทำหน้าที่ในเป็นประธานแข่งขันเรือยาวประประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ที่ผ่านประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงเป็นเกียรติและรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่สมพระเกียรติดังเมื่อเช้าขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานทั้งสามพระองค์ณที่จัดงานตามประเพณี เมื่อสักครู่ จากคำรายงานของท่านประธานคณะกรรมการจัดงานเห็นทราบว่าการแข่งขันเอเชียนเกมกีฬาระดับ
ตอนนี้เรือเจ้าแม่ธรรมเนียมก็กำลัง
ทวีปเอเชีย ที่จัดอยู่ที่ประเทศจีนที่ผ่านมาซึ่งได้รับถึงสองเหรียญรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดงอันนี้ถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจน่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับ
เอ่อ ออก ไป สู่ กองอำนวยการด้วยนะเพื่อที่จะร่วมพิธี
ชาวบุรีรัมย์ที่เรามีเลือดเนื้อเชื้อไขนักกีฬาและก็ยุทธศาสตร์จังหวัดเรามีหมุดหมายก็คือเมืองท่องเที่ยว ด้านกีฬามาตรฐานสากล ก็ทำให้ทุกทุกคนโดยเฉพาะน้องๆเยาวชน ได้เป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นไอดอลในการที่จะพัฒนาตัวเอง
โหคึกคักมากท่านผู้ชมเรือ วิ่งสวนกันไปสวนกันมานครเทวี
ต่อไปนะครับ สำหรับ การจัดงานตามที่ท่านประธานคณะกรรมการได้กล่าวมานั้น
นู่นนครเทวี อยู่ที่ลำ วิ่งนั่นน่ะ
ถือว่าจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา เป็นการช่วยกันส่งเสริมสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีแข่งเรือยาวซึ่งนับเป็นกิจกรรมอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
เอามาถ่ายรูปหน่อย
ที่ก่อให้เกิดความรักความผูกพันความสามัคคี
สวัสดีครับ
บนพื้นฐานของวิถี ลุ่มน้ำสายน้ำวิถีเกษตรวิถีชีวิตของ
ไปแล้ว
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อความผูกพัน
เจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้านะครับ
กับธรรมชาติ
ออกไปแล้ว
และสิ่งคณะกรรมการจัดงาน ทุกคณะทุกส่วน และท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน
พรยายเผานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคการศึกษาภาคส่วนราชการภาคท้องถิ่นท้องที่ภาคอาสาสมัครที่ได้ช่วยกันผลักดันทำให้งานในวันนี้จัดอย่างมีพลังจัดได้ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติขอขอบพระคุณที่นอกจากเทศบาลตั้งงบประมาณประจำปีแล้วคิดว่าหลายๆหน่วยงานที่ได้ร่วมจัดงานครั้งนี้ท่านก็ได้ซึ่งจะเข้าการแข่งขันในวันนี้มีน้ำใจเป็นทั่วไป
ท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยว
แม้ว่ารางวัลที่ตั้งไว้จะมีความจำกัดอาจจะไม่ได้ทุกทีม ทุกท่านก็ชนะใจตนเองที่ได้ฝึกซ้อม
คึกคักมากนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ
และตัดสินใจร่วมในการแข่งขัน
สนามสวยงามนี่สองร้อยเมตร
บางทีมก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ก็ขอให้ใช้ทักษะความชำนาญในโอกาสหน้าชัยชนะก็จะเป็นท่าน
จุดนี้ ตำแหน่งสองร้อยเมตร ครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
สุดท้ายนี้ขอให้คณะกรรมการจัดงานและพี่น้องชาวสตึกชาวบุรีรัมย์ทุกท่านนักท่องเที่ยวทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจเป็นกำลังสำคัญของการพัฒนาสังคมประเทศชาติ ทำให้ ชุมชนบ้านเมืองของเราประเทศชาติของเรามีความเจริญก้าวหน้าและประเพณีที่ดีงามเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศชาติของเราต่อไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมก็ขอเปิดการจัดงานแข่งเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
ครับและในลำดับนี้